อ้าว ฮึด ฮึด เฮ้ยโป่งเดียวติด <laughs> สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับนี่ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเอารถไปวิ่งในเขต ไผ่วงนะครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าวันนี้ใครจะแรงนะแต่ว่าวันนี้ผมอยู่ที่ อู่ช่างหนุ่ยนะครับแคมซิ่ง เฮ้ย ตอนนี้เป็นยันมานะครับ จะเอาคันนี้ไปด้วยนะครับอันนี้ของ ช่างตะนะครับ ยันมานะครับ120นี่
ใส่แล้วดูดียังไง
ทำอะไรมันช่างเนี่ย
ครับ
เลาะอะไรอ่ะ
แล้วเขาขุบครับเขาขุบมันใช้ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ขุบนี้มันจะมีประจำตัวอีกโค้งไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ไม่มีขุบไปวิ่งครับ
ไม่มีขุบไปวิ่งนะครับ มันใส่สลักไม่ได้เหรอ
ครับ คอมันอาจจะสูงกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมันติดตรงนี้
ครับ
จะลองดูนะ พอดี
ยกออก เนี่ย
พอดีไหม
กดลงหน่อย
พอดีเลย สูงป่ะ
โอ้โห
โอ้สูงนะครับ
สูงอย่างนี้เลย
ฮะ
เกียดล็อกแป๊บเดียว
วันนี้อยู่ที่อู่ช่างหนุ่ยนะครับ
ครับ วิ่งเขาสักหน่อย
อันนี้ ขุบของใครเนี่ย
นี่ขุบเครื่องหน่วยเขาทำขายครับ
อ๋อเขาทำขายด้วยเหรอ
อันนี้มันขายเท่าไหร่เนี่ย 8,000 กว่าบาท
2 เมตรนะ2 เมตรกว่าเลยเหรอ
ครับ
น่าจะ2 เมตร 10หรือเปล่า
8,000 กว่าบาทใหม่
หมายแกะกล่องนะครับใครจะเอาทักหาช่างหนุ่ยได้นะครับทรงนี้นะ ใครชอบ ก็เขาท่าดีนะสวยดี
ครับ
น่าจะวิ่งดีนะเนี่ย เนาะ
ครับ
ขุบใช้งานนะครับ
ครับใช้งานย่ำโอเคเลยครับ
ครับ มาดูอู่ช่างหนุ่ยบ้างวันนี้เขาทำอะไรกันนะครับ สวัสดีครับช่างสวัสดีครับนี่ช่างหนุ่ยตัวเป็นๆนะครับ <laughs> หนุ่ยแกมซิ่ง วันนี้ไม่ได้ไป
โอ้วันนี้ติดงานครับ
ติดงาน
งานเยอะยุ่งงานลูกค้า
ครับ
เร่ง
งานเร่งนะครับงานด่วน แล้วแคมมีบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย
แถมก็มีเดี๋ยว
เนี่ย
เนี่ยรอโปรเจกต์ตอนนี้เสร็จใหม่นะครับ
อันนี้เครื่องอะไรก๊อปอ่ะ
ครับ ตอนนี้เป็นเครื่องตัวใหม่
โอ้
ที่กำลังขึ้น แบบเพื่อความแม่นยำทุกรายละเอียด
อ๋อ เหมือนเท่ากันทุกตัวเลย
เท่ากันทุกตัวรับประกันแน่นอน
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า สมคิดหาไม่เจอจริงๆเดี๋ยวอาจจะต้องพึ่งช่างหนุ่ยนะครับ
ผมคิดสนใจ ซื้อได้พี่ทำขายให้
สมคิดเอาไหมเนี่ยเครื่องก๊อปเนี่ย น่าจะหลายแสนนะเนี่ย
มาจากแสนกว่าบาทนี่แหละครับ
แสนกว่าบาทใช่ไหมอ๋อ
เราให้ผมคิดก๊อป
ให้สม
ประมาณ120,000 130,000นี่แหละพี่
อ๋อประมาณแสนต้นๆนะครับถ้าสมคิดดูอยู่ก็เอาเลยนะเนี่ย
ถ้าเอาจองได้เลย
อ๋อ จองได้เลยใช่ไหม ไม่ต้องทำแคมขายแล้วทำเครื่องก๊อปขายก็รวยแล้ว สุดยอด
ครับ
อันนี้คือตั้ง
ตัวนี้มันตัวตั้งครับขึ้นใหม่แขนเนี่ยครับอยู่
ขึ้นใหม่ด้วยเหรอ อ๋อ ปกติแล้วมันเป็นเครื่องกลึงเหรอหรือเป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นเครื่องเกียร์นี่แหละพี่ เกียร์เกี่ยวกับพวกเผาพวกอะไรนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อเรามาประยุกต์แปลงใหม่
ใช่ ประยุกต์แปลง
อืม สุดยอด
มันจะแม่นยำเครื่องตรงนี้
อืม
ครับ จะได้ทำแคมให้ช่างตะลอง
อ๋อ <laughs> โอเคครับ
ครับ ช่างตะให้ไปช่วยไหม
ฝากช่องให้เฮงๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เฮงๆไม่มีรถไถ
เฮงๆรถไถครับ
เฮงๆรถไถนะครับ ช่างตะ ลงมือเองเลย งานด่วนนะครับตอนนี้ จะ10 โมงแล้วสมคิดยังไม่เสด็จเลย
เขายำกันไปหมดแล้ว
<laughs> เสด็จแล้วแต่รอช่างหนูนะครับ ตัดคอแป๊บนึง
เอาดอกที่คมๆใช้
อันนี้ทำอะไรมันช่างเนี่ย
อ๋ออันนี้จะทำเนี่ยไอ้เครื่องสายพานขาดมาครับ หักแตก
โอ้
ครับ
แตกเลยเป็นเครื่องของอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นเครื่อง Mighty X
อ๋อ
ขาด
แตกเลยเนี่ย
ครับ สายพานหน้าเครื่องขาด
อืม
แรง แรงไปหน่อย
<laughs> แรงไปหน่อยนะครับ
แรงไปหน่อย พอดีลูกค้าเล่นก็เลยไม่ไปดูไม่ได้ไงพี่
อ๋อครับ โอกาสหลังโอกาสหน้าเดี๋ยวไปเจอกับพี่เป๊กดีกว่า
ครับ โอเคเลย
<laughs>
รอไปอยู่
เดี๋ยวรอไปเจอกับพี่เป๊กนะครับช่างหน่วยต้องไปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแรงนะครับในย่านนี้
มาเอาเชือกมาแต้มไหม
นี่นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ กลายเป็นรถแข่งแล้วทรงนี้เลยแหละ <laughs>
ผมรถยำนาอยู่นะ
เป็นรถยำนาอยู่ในทีมน้องหมิวนะครับนี่ช่างตะ
ครับ
เมื่อปีนั้นได้อันดับ2ไง
อันไหนครับที่
ที่ว่าแข่งกับเปิ้ลนะช่างเปิ้ลน่ะ
อ๋อแข่งกับซุปเปอร์ตอนนั้นได้ที่สอง
ได้ที่2
ครับ
ในรุ่น
ที่ท่าน
standard เหรอ
โอเพ่นครับ
open เลยเหรอ่ะหนีนะครับ
ครับ
ช่างตะลงแข่งเองใช่ไหม
มีพี่ของผมล่วงไปก่อน <laughs> ตอนนี้ผมขับแพ้ไปก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวจะได้ดูฝีมือช่างตะขับในศึกควายเหล็ก
นะครับเดี๋ยว
อาจจะได้เจอเนาะ
ใช่ครับ
นี่
เดี๋ยวได้เจออีกครั้ง
นี่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ล้อวงนี้นะครับในวง30
ล้อแข่งสมัยก่อนที่ไปแข่งนนทบุรีครับ
ล้อแข่งสมัยก่อน
ที่
ล้อแข่งเขาเบาเนี่ยแต่ว่าอันนี้มัน หนักไปแล้ว มันตัน
<laughs> หนักตึงครับหนักตึงเลยครับของคนอื่นเขากวงหมด
ปกติแล้วล้อแข่งก็จะเป็นเหล็กนั้นเนาะ
ครับ
มันจะเบา
แต่นี่ มันยุคตั้งแต่สมัยนานแล้วครับ
เออเออ
2-3 ปีที่แล้วแล้วที่ผมขับอะ
เออเออเออ เออ
ล้อเนี้ย ผมเลยลองออกมาใส่ก่อน
เออแต่ว่าถ้าไปแข่งแล้วนี่คงไม่ใช่ล้อนี่
<laughs> อ่าครับ
เพราะว่ามันเหล็กมันหนา
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้โหหนักตึงเลย
<laughs> หนัก
อันนี้ก็ว่าจะเอาไว้ย่ำนา
ไว้ยำนานะครับนี่ล้อยำนา
บางทีก็ขาย
ขายถ้าใครจะเอาก็ทักหาช่างตะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เอารถช่างหน่ยนะครับ เอาคันนี้ไปนะครับผม กิ่งขึ้นนะครับ <laughs> โอ้บันไดสูงมาก เอาคันนี้ไม่มีภาษีใช่ไหมเนี่ย ตำรวจไม่จับใช่ไหม
ไม่น่าจะจับ
ไม่น่าจะจับใช่ไหม <laughs> ไม่น่าจะรอด <laughs> วิ่งตามทุ่งนานะไม่ได้เป็นอะไรครับถ้าเข้าด่านยังไงก็ไม่เหลือนะครับ จะเอาขุบ
ร้อนนะ
ร้อน
ไม่เอาหนัก
ไปโอเคเนาะเดี๋ยว ไว้เจอกันที่ วิ่งนานะครับไม่อยากใช้ว่าสนามวันนี้เอารถไปลองวิ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ